วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วคือพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อน
บอกนะครับ อากาศร้อนมากช่วงนี้ <laughs> อากาศร้อนจริง วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงตัวของรอมRealme UI 2.0 นะครับผมบนตัวของ Redmi Note 8 เครื่องอยู่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงหาเครื่องก่อน ซึ่งเป็นรอมที่ผม port เองเลยนั่ง port อยู่เมื่อกี้นี่เนี่ยกว่าจะเสร็จ ตอนนี้ไอตัว Redmi Note 8 ของผมเนี่ยใช้เป็นรอมตัวนี้อยู่นะที่ผมได้รีวิวลงช่องไปอ่ะเป็นตัว Flyme OS นะครับผมแต่เข้ากล้องให้ดู นี่นะเป็นตัวนี้อยู่นะครับผมในตอนนี้เป็นตัวนี้อยู่ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเป็นตัวรอมตัวอื่นนะครับผมขอลดแสงหน่อยรู้สึกเนี่ยลดแสงมีบั๊กครับไม่รู้มันเป็นอะไร รู้สึกรอมเขาจะ port มาแบบไม่ค่อยสมบูรณ์มากเดี๋ยวนี้ก็ต้องรอคนเข้ามาก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยทำไปพร้อมกันนะครับผม โอเคนะครับตรงนี้เนี่ยใครมีคำถามอะไรถามมาได้เลยนะครับผมโอเคพี่ว่าไงครับว่าไงครับผม ถามได้นะ ลิมโบอาหมอใจเย็นมันต้องใช้วิธีมันต้องใช้เวลาศึกษาก่อนใจเย็นดิ ช่วงนี้ผมก็มีเรียนด้วยผมไม่ได้ว่างนะ ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน พยายามทำอยู่บางทีมันก็ทำไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องลองก่อนน่ะ ต้องลองทำไปถ้าเกิดมันทำได้เมื่อไหร่ผมทำแน่เพราะว่าถ้าทำไปยังไงผมก็ได้ยอดวิวอยู่แล้ว เดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะมันตั้งค่าได้ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะฮะรู้สึกมันน่าจะตั้งอะไรได้มากกว่านี้ มันปรับซูมได้ไหมเนี่ย เอา วิดีโอหายเหรอวิดีโอช็อตแป๊บหนึ่งนะครับผมกล้องบั๊กนะฮะ รู้สึกกล้องบั๊กแป๊บหนึ่งฮะกล้องบั๊กนะครับทุกคนแป๊บหนึ่ง บั๊กจริงบั๊กจังด้วยกระพริบแป๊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 บ ผมปรับ resolution มัน อ่ะ1080ไป ผมไม่สงสาร Wi-Fi ละ หายหรือยัง เหมือนจะยังไม่หายเปลี่ยนหน้าก่อนกลับมาหน้านี้ ไม่หายนะครับผม แก้ไงดีวะเนี่ย disconnect ก็ connect ใหม่เหรอ โอเคใส่ต้องเข้าที่กล้องมือถือก่อนนะครับผมแป๊บนึงนะเพียวเกม PC มาเล่นบนมือถือ จริงๆมันก็สามารถมาเล่นได้อ่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองนะแต่ขอเอาเข้าใหม่ก่อนนะครับผมรู้สึกว่า กล้องจะพังเดี๋ยวขอเซตกล้องใหม่ก่อนนะฮะ ไม่ได้ออกไปไหนนะผมยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้กล้องมีปัญหานะ หลายอย่างวันนี้เสียงอาจจะมีปัญหาแต่ก็เข้าใจครับเกมเก่า คือทำไมถึงอยากเล่นเกมเก่าที่แบบว่ามันเป็นเกมที่นานแล้วว่าในตัวของอันนี้ใหม่อ่ะในตัวของมือถืออ่ะ แต่ผมเข้าใจนะความที่อยากเล่นพวกเกมคลาสสิกอะไรแบบเนี้ยมันก็มีอยู่อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันเป็นที่ frame rate เหรอ Color เกี่ยวไหมเนี่ย Video format น่าจะเกี่ยว น่าเป็นที่ format ของวิดีโอ Doom 3เหรอเอ้ยอันนั้นมันมีตัวแพลตฟอร์มแยกมาอีกนะครับผมสามารถไปเล่นได้ ไม่ต้องไปเล่นในพวกอันนี้หรอก ในพวกอีมูอ่ะมันมีตัวแอปที่แยกทำออกมา แล้วกล้องมันเป็นอะไรนี้ กล้องช็อต วันนี้ต้องใช้กล้องด้วยสิประเด็นน่ะ ประเด็นไม่ใช่อะไรวันนี้ต้องใช้กล้องด้วย คือต้องใช้กล้องในการถ่ายการ ลง custom ROM คือผมอุตส่าห์ทำ ROM ขึ้นมาเองเลยนะเว้ยวันนี้จะล่มไม่ได้วันนี้ต้องสำเร็จ ไม่รู้ว่า ROM ที่ผมทำมาเนี่ยมันจะสามารถแฟลชได้หรือเปล่า อ่ะคนดูช่วยโหวตหน่อยคิดว่า ROM ที่ผมทำเนี่ยแต่ขอปิดกล้องไปก่อนรู้สึกมันน่ารำคาญมาก ทุกคนลองช่วยกันโหวตหน่อยดิว่า ROM ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมันจะแฟลชได้หรือเปล่า <laughs> มันจะแฟลชสำเร็จหรือเปล่า ลองช่วยกันโหวตมาหน่อย ตอนนี้ผมเซตกล้องอยู่นะทุกคนใจเย็นๆนะครับผม ตอนแรกกะมา Live ตอน สองทุ่มสี่สิบห้า แต่พอดีผมมาก่อนนะครับผม DOSBox Turbo ใจเย็นครับ ไม่ต้องสแปมก็ได้ครับผมเข้าใจแล้ว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมทำให้ช่วงนี้ผมไม่ว่างอ่ะติดเรียนด้วยอ่ะ โอเค สวัสดีคนดูทั้ง 7 คนกันด้วยนะครับผม โอเค กล้องปกติแล้วนะ เมื่อกี้กล้องช็อตนะครับผม <laughs> กล้องแบบบุบบับบุบบับบุบบับแบบโอ้โหดุโคตรดุเดือดเมื่อกี้นี้กล้อง เมามันมากอะเมื่อกี้นี้ โอเค กล้องใช้งานได้ปกติแล้ว เมื่อกี้กล้องมีปัญหานะครับผม ไม่มีอะไรนะฮะ กล้องมีปัญหานิดหน่อยนะครับผม รู้สึกเอาไว้ตรงนี้มันจะไม่เหมาะ มันจะเห็นจอคอมเราต้องหันมาทางนี้ เออ ใช่ ต้องหันมาทางนี้ เราเปลี่ยนมุมใหม่หน่อย เอาไว้ตรงนี้ จะหล่นปะวะเนี่ย <laughs> กลัวจะหล่นจัง คงไม่หล่นหรอกเนาะ สวัสดีคนดูทั้ง 7 คนกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาลงตัวของรอมนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูเดสก์ท็อปผม บอกเลยว่าโคตรรกวันเนี้ย เดสก์ท็อปโคตรรก อันนี้มาหารูปเอาไปตั้งใน stream นะครับผม ไม่มีอะไรนะฮะ นี่นะครับผม เดสก์ท็อปโคตรรกคือผมอุตส่าห์ไปหาไฟล์ system ของ Realme มา แล้วก็เอาไฟล์บูตของ Mi เนี่ยมา port ลงนะครับผม ก็คือทำ custom ROM เอง คือผมนั่งทำตั้งแต่ประมาณบ่าย 4อ่ะ ยันประมาณ1 ทุ่มได้มั้งครับผมก็ลุกไปกินข้าวอาบน้ำแล้วก็มา stream ให้กับทุกคนดูกันเนี่ยแหละ คือไฟล์ ROM ที่ได้ก็เป็นประมาณเนี้ย นี่นะฮะ ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยด้วยซ้ำเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเอาลงไปในเครื่องนี้เลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวลงไปในเครื่องนี้เลยดีกว่านะฮะ ต่อ USB ก่อนนะครับ อ้าว ใครถอดไว้วะเนี่ย เรื่อง SSD ผมสั่งไปแล้วนะ SSD อ่ะผมเอาของ Kingston มันประมาณ700กว่าบาทอ่ะ ผมก็ถือว่าเพิ่มตังค์อีกนิดนึง ก็เอาของดีไปดีกว่านะครับผม เดี๋ยวของไม่ดีมามันจะมีปัญหานะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นไฟล์มี OS อยู่นะในเครื่องเนี้ย การชาร์จแอนิเมชันมันก็จะสวยๆหน่อยนะครับผม เนี่ยบอกเลยมันเหมือน iOS นะ เดี๋ยวเลือกตรงไหนวะเนี่ย ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ เลือกผิด เลือกผิด อันนี้นี่ ชาร์จ only เลือกเป็นไฟล์ transfer ถ่ายโอนไฟล์ ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นปะนี่ ผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับทุกคน โอเค ขึ้น เหมยซู ทำไมถึงขึ้นเป็นเหมยซูแล้วเนี่ย เอาเก็บไปนี่แล้วกัน โอเค อันนี้เป็น custom ROM ที่ผมทำขึ้นมาเองนะฮะ ต้องขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแฟลชได้หรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ยังไม่มีคอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวรอระหว่างรอไฟล์ก็เดี๋ยวหาอะไรทำก่อนดีกว่า ใครมีอะไรจะสอบถามผมก็สอบถามได้อีกนะครับผม ผมยินดีจะตอบให้นะ ผมว่าผมลืมเปิดลำโพง ใช่ ผมเปิดลำโพง เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงโดเนท เผื่อใครจะโดเนทมา แต่เหมือนจะยังไม่มี สวัสดีคนดูทั้ง 10 คนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในดิสนะครับผม แป๊บหนึ่งรอก๊อปไฟล์ให้เสร็จก่อน สงสารคอมพิวเตอร์หน่อยนะครับผม ตอนนี้ยังไม่มี SSD นะฮะ กำลังรอของมาส่งนะครับผม ใจเย็นด้วย เดี๋ยวรอก๊อปไฟล์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นก๊อปจากคอมลงมือถือ มันก็ไม่น่านานมากหรอกมั้ง เน็ตหมุนพี่ใช่เหรอเน็ตหมุนเหรอถามจริง เน็ตหมุนจริงดิ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเน็ตหมุนจริงเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะขอลองเข้าไปเช็ค ต้องเช็คในมือถืออะเพราะในคอมมันหาไม่เจออะผมเข้าไปในหน้าช่องตัวเองแล้วมันไม่มีไลฟ์อะ ผมเคยลองแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะครับผมดูก่อนว่าเน็ตหมุนจริงหรือเปล่านะฮะ ไม่น่าจะนะ หมุนเหรอถามจริงคนดูครับเน็ตหมุนหรือเปล่าครับช่วยบอกกันหน่อยครับผม อันนี้ไม่ได้ค้างนะคือใครพิมพ์อะไรมา หมุนเหรอ หมุนเหรอครับ หมุนจริงดิ มันไปเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 อยู่อะ ก็แย่แล้ว PA กับ Hard Disk ต่างกันยังไงเหรอความแรงเหรอ ต่างกันยังไงครับเรื่องความแรงคือจริงๆแล้วอะความแรงของ AD มันก็แรงกว่าแต่การอ่านเขียนพวกไฟล์เล็กๆน้อยๆอะแบบไฟล์นิดหน่อยอะไฟล์ระดับ 1K 1 ไบต์อะไรแบบเนี้ยจำนวนเยอะๆทาง SSD จะทำได้ดีกว่านะครับผม ส่วน Hard Disk อะการก๊อปไฟล์มันจะแบบผมเข้าใจครับเน็ตหมุนรอแป๊บนึงก่อนกำลังก๊อปไฟล์นะครับผม เป็นที่เน็ตแถวบ้านผมอะ
ลืมตอบให้นะ ผมว่าผมลืมเปิดลำโพง ใช่ ผมเปิดลำโพง เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงโดเนท
ใช่เหรอ ไม่นะ
ผ่านคอมพิวเตอร์หน่อยนะครับผม ตอนนี้ยังไม่มี SSD นะฮะ กำลังรอของมาส่งนะครับผม ใจเย็นด้วย เดี๋ยวรอก๊อปไฟล์ก่อนนะครับ
กำลังดูนะครับผมแป๊บนึงใจเย็น
อันนี้เป็นก๊อปจากคอมลงมือถือ มันก็ไม่น่านานมากหรอกมั้ง
มันภาพค้างไม่ใช่เหรอไม่ใช่เน็ตหมุน
เป็นก๊อปจากคอมลงมือถือ มันก็ไม่น่า
กำลังดูอยู่นะครับผมแป๊บนึง เหมือน Streamlabs มันจะมีปัญหานะครับผม โอเคเดี๋ยว มารีได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงแป๊บนึง แก้ไงดีเนี่ย Streamlabs ไม่เคยแก้ด้วยสิ มีผู้รู้ในนี้ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เน็ตหมุนจริงเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะขอลองเข้าไปเช็ค
ใช่มันค้างภาพมันค้างจริงอะ
ต้องเช็คในมือถืออะเพราะในคอมมันหาไม่เจออะผมเข้าไปในหน้าช่องตัวเองแล้วมันไม่มีไลฟ์อะ ผมเคยลองแล้ว
ทำไมเสียงมาแต่ภาพไม่มาภาพหายภาพหายหรือใน stream มันหายยังไง โอเคน่าจะหายแล้วมั้งครับตอนแรกผมก๊อปไฟล์อยู่ไงแล้วพอดีเหมือนว่าฮาร์ดดิสก์มันทำงานหนักมันอ่านไฟล์ไม่ทันอะไรแบบนี้นะครับผม หมุนเยอะเลยครับโอเคเข้าใจครับผมเดี๋ยวขอลองเข้าไปเช็คในมือถือก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงผมเช็ค Wi-Fi ในคอมก่อนผมเชื่อม Wi-Fi ไหนอยู่ 2.4 หรือ 5 ก็ 5 นี่ เดี๋ยวขอเช็คในมือถือก่อนนะครับผม สักครู่นะฮะ ขอลองเข้าไปเช็คใน YouTube ดูก่อนนะครับผม YouTube เก็บไว้ไหนนี่ เนี่ยผมอุตส่าห์เอาไอ้พวกไอ้ตัวหุ่นเนี่ย มาวางอ่ะเพื่อให้แบบว่าจะได้รู้ว่าเน็ตมันค้างหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย โอเคงั้นเอาแบบนี้ผมจะ Live ใหม่ใน OBS ดีกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่นะครับผมแป๊บหนึ่งขอลองเปลี่ยนแพลตฟอร์มก่อนนะฮะเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะครับผม ในนี้มา re stream ได้ปะอยากลอง re อ่ะเพราะว่าอาจจะเป็นปัญหาที่ stream อะไรแบบเนี้ย overlay เหรอปัญหา skip frame ใน OBS มันไม่ค้าง